สวัสดีครับเพื่อนๆและผู้ติดตาม วันนี้ผมจะพามาดูเด่น3ตัวมาหน่วย10เหนือชุดที่2นะครับชุดที่1ผมได้ไลฟ์ลงให้เพื่อนดูไปแล้วนะฮะ ทั้งหมดมี3ชุดนะครับผมจะไลฟ์จน3ชุดนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆดูนะฮะ แล้วว่าวันนี้ก็ จะเอาหนังสือ มายืนยันตัวเลขให้หลายๆท่านที่ยังไม่เคยเข้ามาดูได้ชมด้วยนะครับครับตามนี้ไปก่อนเลยนะครับนี่ฮะ ให้มาที่3 5 9ตัวเลขออกมาที่36นะฮะ นี่ฮะ8 1 5ตัวเลขเข้ามาที่1หลักหน่วย นะฮะ2 6 3ตัวเลขออกที่6 7หลัก10นะฮะ6 5 8นะฮะตัวเลขออกมาที่0 6เข้ามาที่6หลักหน่วยนะฮะ8 2 5ฮะตัวเลขออกมาที่6 2เข้ามาที่หลักหน่วย7 4 5ตัวเลขออกมาที่6 5เข้ามาที่เลข5นะฮะ เดี๋ยวผมจะย้อนหลังให้ดูสักงวดหนึ่งนะฮะ เนื่องจากเวลามีน้อยนะฮะนี่ฮะนี่ครับ นี่ฮะ นี่ฮะตัวเลขเขาให้มาที่7 4 5งวดที่ผ่านไปนะฮะแล้วเขาดึง5ออกมาด้วยฮะเป็นตัวเดียวนี่ฮะและจับชุดเข้าด้วยแต่กลับกันนะฮะ เท่ากับ7 4 5นี่ฮะ7 4 5ตัวเลขออกมาที่6 6 5นะครับแล้วงวดที่จะถึงนี้นะฮะงวดที่จะถึงนี้งวดที่จะถึงนี้ นี่ครับงวดที่จะถึงนะฮะ นี่ฮะนี่ฮะ ก็ให้มาที่9 4 7นะฮะดึงมาที่4ดึงมาที่4นี่ผมเตรียมตัวเลยเตรียมตัวไว้เลยนะฮะนะฮะเท่ากับ หนังสือให้มาที่9 4 7นะฮะ นะฮะ9 4 7นะครับฝากเพื่อนๆดูด้วยนะฮะ นะดูด้วยช่วยคำนวณกันไปด้วยกันนะฮะอันนี้เป็นชุดที่2แล้วยังเหลืออีกชุดหนึ่งเป็นชุดที่3 3ตัวมาหน่วย10นะฮะเขาแม่นจริงๆแต่บางครั้งเราจับไม่อยู่ผสมไม่ เข้าท่าเข้าทางนะฮะจึงให้เพื่อนๆนะช่วยร่วมกันดูนะฮะบางท่านก็จับชุดเก่งก็ เอาไปจับกับเลขที่มีอยู่ในดวงใจนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในชุดที่3